นยึดเสบียงอาหารห้ามส่งเข้าฐานทัพฝรั่งเศส ไนเจอร์ประเทศในทวีปแอฟริกากลางอดีตอาณานิคมฝรั่งเศส แม้ได้รับเอกราชมากว่า 62 ปีแล้ว แต่ประเทศนี้ก็ยังถูกครอบงำกดขี่ ด้านการทหารการเมืองเศรษฐกิจมาตลอด ไนเจอร์เป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกพลังงานแร่ยูเรเนียมอันดับต้นของโลก เพื่อใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของสหภาพยุโรป โดยมีการนำเข้ามาจากไนเจอร์ราว 25% ผ่านฝรั่งเศส กดราคาซื้อเพียง 0.8 ยูโรต่อกิโลกรัม ทั้งที่แคนาดาขายในราคาตลาดโลกถึง 200 ยูโรต่อกิโลกรัม ทำให้ไนเจอร์กลายเป็นประเทศยากจนรั้งท้ายของโลก ทั้งประเทศประชากรมีไฟฟ้าใช้เพียง 10% เท่านั้น ปี 2551 สมัยอดีต ประธานาธิบดีโมเมดูเทนจอเป็นผู้นำไนเจอร์ เขาสามารถขายแร่ยูเรเนียมในราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ให้กับลูกค้าประเทศอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ฝรั่งเศส เขาจึงเรียกร้องขอเพิ่มราคาขายแร่นี้ให้เท่าเทียมกัน ปี 2553 กองทัพไนเจอร์โดยการสนับสนุนจากนายฝรั่งเศสทำการรัฐประหารยึดอำนาจโค่นล้มการปกครอง จากนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสชื่นชมมากส่งนายโมมาดูซูฟูวิศวกรเหมืองแร่ ที่เรียนจบจากฝรั่งเศสและอดีตพนักงานบริษัทเหมืองแร่อาริวาขึ้นเป็นผู้นำไนเจอร์ ปี 2565 เมื่อฝรั่งเศสทุ่มเงินและอาวุธไปติดหล่มสงครามยูเครน จนอาวุธดีๆตัวเปลี่ยนเกมทุกแบรนด์ส่งไปเท่าไหร่ก็ถูกเผาทำลายทิ้งหมด ทำให้รัสเซียแอบตลบหลังส่งนักรบแวกเนอร์มาปลดปล่อยชาติในแอฟริกา กลายเป็นรัฐประหารสปริงขับไล่รัฐบาลโปรฝรั่งเศส เริ่มจากกินีมาลีบูกินาฟาโซจากนั้นขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็วเข้าสู่แอฟริกากลาง ลิเบียซูดานและเกือบทั้งหมดของทวีปแอฟริกาในที่สุด จนถึงปลายเดือนกรกฎาคม 2566 ทหารไนเจอร์ก็ย้อนเกร็ดทำรัฐประหาร ปลดรัฐบาลโปรฝรั่งเศส แม้ว่าต่อมาไนเจอร์จะมีประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลใหม่ ประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตการทหารกับฝรั่งเศส ออกกฤษฎีกาขับไล่เอกอัครราชทูตและกองทัพฝรั่งเศสออกไปจากดินแดน แต่รัฐบาลฝรั่งเศสก็ไม่ยอมเคารพอำนาจอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญใหม่ ดื้อดึงไม่ยอมถอนตัวออกไปจากดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยพลังงานแร่ยูเรเนียมนิวเคลียร์แห่งนี้ แถมยังสั่งให้ชาติกลุ่ม ECOWAS แอฟริกาตะวันตกยกทัพบุกรุกรานไนเจอร์ แต่กินีมาลีบูกินาฟาโซออกมาขู่ว่าจะประกาศสงครามกับชาติใดก็ตามที่รุกรานไนเจอร์ ส่วนรัสเซียก็ส่งเสียงคำรามเตือนว่าอย่าหาทำจึงยังไม่มีชาติใดกล้าทำตามคำสั่งฝรั่งเศส บางชาติในกลุ่ม ECOWAS ที่มีท่าเรือชายทะเลทำได้เพียงคว่ำบาตรห้ามส่งสินค้าให้กับไนเจอร์เท่านั้น แต่สิ่งนี้ไร้ผลเมื่อกินีที่มีท่าเรือชายทะเลอนุญาตให้ขนสินค้าผ่านแดนไปยังมาลี และเข้าสู่ไนเจอร์ทางรถยนต์บรรทุกได้ ชาวไนเจอร์หลายหมื่นคนรวมกับทหารตำรวจที่เบื่อหน่ายการครอบงำจากฝรั่งเศสมาช้านาน ได้ทีจึงปิดล้อมสถานทูตและฐานทัพทหารฝรั่งเศส ทำการตัดไฟฟ้าน้ำประปาโทรศัพท์อาหารน้ำดื่มยารักษาโรค กลาโหมรัสเซียส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีมาเยือนไนเจอร์ จากนั้นไม่นานรัฐบาลบูกินาฟาโซออกกฤษฎีกา ส่งทหารและอาวุธเข้าสู่เมืองหลวงนีอาเมตามที่รัฐบาลไนเจอร์ร้องขอไป เพื่อมาช่วยปราบปรามผู้ก่อการร้าย กองทัพสหรัฐและกองทัพฝรั่งเศสรีบสั่งถอนทหารส่วนใหญ่ที่มี 2,500 นาย เพ่นหนีตายออกจากฐานทัพทันทีคงเหลือทหารส่วนน้อยไว้ในฐานทัพ เพื่อแสดงอำนาจบารมีท่ามกลางความหิวโหยขาดอาหาร ล่าสุดวันที่ 12 กันยายน 2566 ตำรวจทหารและฝ่ายความมั่นคงไนเจอร์ ตรวจยึดพัสดุที่เป็นกล่องและกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่จำนวนมาก ที่ลักลอบจัดส่งเข้าไปในฐานทัพฝรั่งเศสในกรุงนีอาเม เมื่อตรวจค้นเปิดออกมาแทนที่จะเป็นของมีค่าแตกกลายเป็นอาหารขนมปังจำนวนมาก อาหารทั้งหมดถูกยึดเพราะฝ่าฝืนคำสั่งรัฐบาลที่ห้ามส่งเสบียงอาหาร น้ำดื่มยารักษาโรคให้กับทหารฝรั่งเศสที่ยังเหลือไม่กี่นายในฐานทัพ เพื่อตอบโต้ต่อคำสั่งของฝรั่งเศสและสหภาพยุโรป ที่ห้ามขนส่งอาหารและยาจากชาติในกลุ่ม ECOWAS บางส่วนไปยังไนเจอร์ ดังนั้นจึงย้อนเกร็ดห้ามส่งเสบียงให้ทหารฝรั่งเศสที่เหลือในฐานทัพได้กินเช่นกัน ล่าสุดบริษัทอาริวาฝรั่งเศสผู้ทำเหมืองแร่ยูเรเนียมที่ไนเจอร์ ยอมแพ้ปิดกิจการและเดินทางออกจากไนเจอร์แล้ว เหตุเพราะไม่มีคนงานท้องถิ่นยอมไปทำงานด้วยและถูกรัฐบาลบล็อกไม่ให้ส่งออกแร่ออกนอกประเทศ วิเคราะห์ว่ารัฐบาลไนเจอร์ชุดใหม่ จะให้สัมปทานเหมืองแร่พลังงานยูเรเนียมนิวเคลียร์นี้ กับบริษัทของรัสเซียและจีนในการผลิตและส่งออกโดยราคาที่เป็นธรรมตลาดโลก ฝรั่งเศสจะจบสิ้นการใช้พลังงานยูเรเนียมราคาถูกนับแต่บัดนี้ไป พวกเขาจะต้องซื้อแร่หายากนี้ในราคาต้นทุนที่แพงขึ้นเป็น 200 ยูโรต่อกิโลกรัม แพงกว่าที่เคยซื้อมากถึง 250 เท่าตัว คาดว่าฝรั่งเศสกักตุนแร่ยูเรเนียมสต็อกไว้ใช้ราวไม่เกิน 1 ปี หลังจากนั้นจะต้องซื้อจากจีนรัสเซียหรือประเทศที่ 3 จะส่งผลให้ต้นทุนผลิตไฟฟ้าในฝรั่งเศสจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่มีสัดส่วน 70% ของประเทศ แพงขึ้นอย่างมหาศาล บิลค่าไฟฟ้ารายเดือนที่ชาวฝรั่งเศสต้องชำระในปี 2567 จะแพงและลิ่วชนิดเห็นตัวเลขแล้วต้องตกตะลึง ประมาณว่าต้องขายทรัพย์สินมีค่ามาจ่ายค่าไฟฟ้า ความทุกข์ยากและจลาจลซ้ำรอบใหม่คืบคลานสู่ฝรั่งเศสแน่นอน โปรดกดติดตามไว้เพื่อรับชมบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป